เอาละครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กันแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายกัน ก็คือการวิ่งนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่า การวิ่งของเรานั้นมีทั้งอุปสรรคและสิ่งกีดขวางมากมาย อย่างเช่น รถ ท่อนเหล็ก ถังแก๊สต่างๆ นานานะครับ สิ่งเหล่านี้พร้อมที่จะทำให้ชีวิตของเราบรรลัยได้ทุกเมื่อ โอเคครับผม มา ได้เวลากันแล้ว รอบแรกนะครับ เราก็เปิดประเดิมด้วยการเป็นนักวิ่งกันเลย แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าคู่ต่อสู้ของเราจะเล่นตามกติกาของเราไหม มาครับ เราไปทางซ้ายดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าพี่แกอยู่ทางขวา ทางซ้ายตรงนี้พี่แกน่าจะไม่เห็นเรานะ bye bye สวัสดีครับ โอ้โห ตรงนี้ โล่งโจ้งเลย เดี๋ยว อย่ายิงผมนะ ขอร้องแหละ กระโดดมาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่แกยังเงียบอยู่ รอเราอยู่เหรอ หรือว่ายังไงอาจารย์เอ๋ <laughs> โอ้โห พี่แกไม่ยิงนะครับ ดูเหมือนว่าจะรอยิงเราหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้ โอ้ โอ้โห โอ้โห <laughs> มากันเป็นขั้น เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห ไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เดี๋ยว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 
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหจะรอดอยู่แล้ว ถ้าไม่มีท่อนไม้ร่วงมาใส่ <laughs> จบเกม มาครับ มาลุยกันต่อกับรอบที่สอง ดูเหมือนว่ารอบเมื่อสักครู่นี้ พี่แกจะเล่นตามกติกาของเรานะครับ เยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นตามกติกา มาครับ ใส่หน้ากากพร้อม หน้ากากนำโชค มาเลยคุณพี่ คุณพี่อยู่ไหน ผมจัดให้รถบัสรถทัวร์ไปเลย โดน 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 เห็นวิ่งอยู่ตรงนี้ รอดเหรอ รอดเหรอ นี่ โอ้โหยโดนอยู่ โดนอยู่ เรียบร้อยครับผม <laughs> ลาก่อย ไปแล้ว ไปสวรรค์กันเลย มาแล้วครับรอบที่สามนี้ โอเค เราจะต้องไปให้ได้ คราวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปครับ เดี๋ยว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  ใจเย็นๆ ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่หน้ากากของเรากันก่อน หน้ากากนำโชค ไม่รู้ว่าจะโชคร้ายหรือจะโชคดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้นั่นไง นั่นไง โอ้โหโอ้โห ยังรอด ยังรอดแม่ ถือว่าดวงดี ดวงยังดี มาแล้วจ้า ท่อนเหล็กแค่นี้ ไม่สามารถหยุดผมไว้ได้หรอก โอ้โห พลาดแล้วพี่ พี่พลาดแล้ว พี่รีบยิงเกินไป มาจ้า ตรงนี้กระโดดขึ้นไป ชุบแวบ ชุบแวบ เน่เฮ่ตรงนี้ ใจเย็นๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง อ้าว เฮ้ย รถเหรอ <laughs> ขึ้นสิครับ จังหวะนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นรถไปเลย เราจะขับลงไป ลงไปตรงนี้ โอ้โห โอ้โห ได้ว่ะ เดี๋ยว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  ยิงไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โห อยากจะยิงก็ยิง แล้วเราดันลงไปตรงถังแก๊สพอดีอีกนะ รอบที่แล้วทำผมไว้แสบมากคุณพี่ <laughs> แม่ ยิงถังแก๊สไม่บอกกันเลย นี่ เอารถทัวร์ไปกินเถอะ สนใจทัวร์รอบโลกไหมคะ <laughs> ได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอ นี่ไง ออกมาแล้ว โอ้โห ไปแล้วไง ไปแล้ว จัดให้ จัดให้ตรงนี้ โอ้โห รอดเฉย รอดเหรอ เดี๋ยวขอตั้งตัวกันแป๊บ พี่แกจะต้อง ออกมาตรงนี้แน่นอน นั่นไง เอารถทัวร์ไปกิน นี่ ท่อนเหล็ก ท่อนเหล็กมาแล้วจ้า ท่อนเหล็กมาแล้ว <laughs> เฮ้ย รอดเหรอ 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 นี่ นี่ โอ้โห ดวงดีเกินไปแล้ว ข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน ทางแก๊สนี่ ยิงเผื่อไว้ โอ้โห รอยเลย ถึงกับรอย เอาเลยครับ คุณผู้ชม รอบที่ห้านี้ บอกเลยว่าผมไม่ใช้รถละ เราจะวิ่งลงไป <laughs> ใช้รถแล้วมัน ยังไงไม่รู้นะครับ มันไม่รอดไง ใช้รถ มาเลยคุณพี่ ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว ขึ้นมาทางซ้ายครับผม ทางซ้ายนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว ไปทางขวานี่อันตราย โอ้โอ้โหย เฉียดฉิว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท่อนเหล็กมาท่อนเหล็กมา โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอานะ เหมือนจะเห็นลูกกระสุนปลิวมา อย่าบอกนะว่า พี่แกไม่เล่นตามกติกาของเราแล้ว ยิงรถมินิหน่อย ในเมื่อพี่แกเลิกเล่นตามกติกา เราก็จะขึ้นรถ ดีไหม <laughs> ไม่ดีมั้ง ไม่สนใจแล้ววิ่งละวิ่งละโอ้โอเค ไปครับไปครับ โอ้โหยโอ้โหย ยังรอดรอดรอดไม่รอดโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห นี่มันแหกกฎชัดๆ เอาละมา ในเมื่อรอบที่แล้ว พี่แหกกฎ เดี๋ยวผมแหกกฎบ้างจังหวะนี้ เตรียมตัวเลยพี่เตรียมตัวเลยอ้าวอ้าว ไปไหนไปไหนอุ้ยอุ้ยไม่โดน โชคดีเกิน โชคดีเกินไปแล้วเอาอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงนั่นไง มาแล้ววิ่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนอ้าวจัดไป จัดไปโอ้โห ไปแล้วไง ไปแล้วเอาล้มโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีถังแก๊สอ้าวเรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะตก <laughs> จัดมาครับรอบนี้ วิ่งให้ไวเลย วิ่งไป อย่าหยุด The Flash มาแล้วจ้า The Flash มาแล้ว The Flash สีแดงอ่ะเคยเห็นหรือเปล่า โอเคตรงนี้ระวังครับมันเป็นที่โล่งพี่แกอาจจะยิงเรา เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า อะไร ได้ยินเสียงอยู่บนหัวเรา <laughs> ไม่ได้แอมอุ้ยอุ้ย ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ ตรงนี้มี รถบัสอยู่ ยังไงดีโอ้โหคราวนี้พี่แก ไม่ยอมยิงรถมินิของเราเลย ยิงหน่อยเถอะผมจะได้ใช้รถแม่ ไปแล้วจ้าเอาไปแล้วจ้า เมื่อสักครู่นี้พื้นก็ลื่นนะครับบวกกับความหล่อของเราก็เลยกลายเป็นหล่อลื่น <laughs> ลื่นกันแบบตายเลยอ่ะ โอเคอ้าว เมื่อกี้นี้ก็ไวไปหรือเปล่าพี่จะรีบไปไหน <laughs> มาครับ มาเลยกระโดดขึ้นมา นี่แหละเข้ากล่องมาครับผม ตรงนี้รีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย พี่แกยิงแล้วยิงแล้วอ่าฮะ รอดรอด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตะกัว อันตรายจริง โอเคครับตรงนี้ เราควรจะรีบไหม ไม่อยากจะรีบเลย <laughs> โอ้ย นั่นไงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่โอเค มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเพื่อ <laughs>
ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
ขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงเฮ้ย โอ้โห แพ้เลย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆขึ้นไปแล้วลงเฉย <laughs> โอ้โห แม่นาง แม่นางนี่จะดวงดีเกินไปละ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ